55ลบ50เท่ากับเท่าไหร่
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ อ่ะ
มาซื้อหนูมาลงให้หนูแต่
สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก่อนนอนเราจะทำอะไรนะ
แล้ว กฎหมายเลขบวกและหนูทำ
เราจะลองให้เน่คิดคณิตศาสตร์ดูนะคะว่า
อันเนี้ย
มันทำได้ <laughs> ว่าเขาจะทำได้ไหมบวกกับลบนะคะแบบเอาตัวเลขแบบว่า
ยก
หลักไม่เกิน100ใช่ไหม
ถ้าเกิน100อ่ะหนูก็ทำไม่ได้
อ่ะ ห้ามเกิน 100นะคะว่าดูซิมาดูกันว่าเขาจะทำได้กัน
ถ้าเด็ก 4 ขวบถ้าเด็ก5 ขวบถ้าเด็กเกิน100แล้วเราจะทำได้
มาดูกันนะคะว่าเน่จะทำได้ไหมเดี๋ยวแม่จะลองให้เขาแบบว่าแม่จะลองสุ่มกดตัวเลขแล้วก็ให้เขาอ่ะตอบก่อนแล้วค่อยหาคำตอบเนาะ
ทำยากๆได้นะคะ ไม่เอาคูณได้ไหมไม่เอา
คูณยังไม่ได้
ไม่ได้มาถึง ตอนนึงก่อนมีคูณอ่ะ
อืม
ตอนนึงก่อนไม่คูณ
อ่ะเริ่ม อ่ะนี่
อ้าว
ไม่หนูนอนไงเหมือนเมื่อกี้นอนเหมือนเมื่อกี้
ไม่ได้ เยอะ เอาให้เรียบร้อยใช่ไหม
อ่ะ 5บวก 4ได้เท่าไหร่
5 9
เท่ากับ
6
เท่าไหร่
เท่ากับ
นี่ไงสีน้ำเงิน9โอเค เอา5บวก7เท่ากับเท่าไหร่
7แล้วก็มาอีก7แล้วก็8แล้วก็9แล้วก็10 11 12 12ค่ะ
12ถูกต้องนะคะทุกคน ทีนี้
7
เอายากๆนะ
นั่น
88ลบ80ได้เท่าไหร่
8 ลบ 0ก็ได้8 8 ลบ 8ก็ได้0เนี่ยเท่ากับ8อย่างเดียว
เอ้ยทำไมตอบได้อะ
หนูจำได้ใช่ไหมมาบอกหนูเพราะว่า8ลบ 8ถ้า8ลบ 0ก็ได้ 8
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง55ลบ50เท่ากับเท่าไหร่
5มันก็ได้5อย่างเดียวค่ะ
5อย่างเดียวเหรอถูกต้องทุกคนในทำถูกต้อง
นี่อันนี้ก็อันนี้ก็อัน นี้ก็
เอายากๆนะยากๆนะ
ทำยากได้แล้ว
15ลบ5
15 ลบ ก็ได้10
10เหรอเท่ากับดูสิ
เอา
เอาไหม
คุณผิด
15ลบ5เท่ากับ
10
เฮ้ยทำไมตอบถูกอ่ะ
and
ทำไมเก่งอ่ะ
na.
เอายากๆนะเอายากๆนะ5บวก 5บวก9ได้เท่าไหร่
5 บวก 9 5แล้วก็10 11 12 13 14 14ค่ะ
14เฮ้ย ถูกต้องทุกคนเห็นไหม เห็นคำตอบไหม นี่ตอบ คือให้เขาตอบก่อน แล้วก็เราก็ค่อยให้เขาแบบ เท่ากับดู
อาดีจะ
ทีนี้ 8ลบ3เท่ากับเท่าไหร่
5ค่ะ
5ถูกต้อง ว้าว เก่งมากลูกรัก อันนี้คือกิจกรรมที่เราก็พานี่เล่นแล้วก็ได้ฝึกสมองลูกไปด้วยนะคะ
เอามาถ้าหนูทำไม่ได้อันนี้พรุ่งนี้ไม่ต้องทำอะไรหนูจะมีเลย
22ลบ21ได้เท่าไหร่
2 2 บวก 1ก็ได้ 3
ลบ ลบ ลบค่ะ
2 ลบ 1 ก็ได้ 1แล้วก็2
เหลือ ได้1
ลบ 2ก็ได้0 เท่ากับ1เดียวค่ะ
0 เท่ากับ1อย่างเดียว เอ้ย ทำไมเธอเก่งจังเลยอ่ะ ทำไมเธอทำได้อ่ะ เอายากๆนะ เอายากๆ
ได้ผมก็ทำได้อยู่แล้ว
25ลบ22เท่ากับเท่าไหร่
5 ลบ 5 ลบ 2ก็ได้ 3แล้วก็2
5ลบ 2 ได้3อ่ะ
ลบ 2ก็ได้0
0เหลือ
3อย่างเดียวค่ะ
3อย่างเดียว ถูกไหม เฮ้ย ทำไมเธอทำได้อ่ะ
ก็หนูคิดในตามหมอเพราะว่าตอนที่หนูได้ก็แม่ใช่หมาม้ายังไม่มาหนูฝึกทำหมายเลขแล้วหนูก็นับมือแต่หนูลองคิดใน
เออ เออ เออ
iPad แม่ได้ตอนที่หมาม้าหนูปิดแต่แล้วหนูก็ไว้ในจินใจ
เออ
ให้หนูก็แล้วหนูก็
อ๋อ เอา 10
หนูไปก้อนเมฆมี
10 บวก
แล้วหนูก็ไปบนหัวแม่หนูเข้าไปท้องแม่เลย
10บวก20ได้เท่าไหร่
10 บวก 20 10ไว้ในใจเพิ่มมา
เอาตัวหลังบวกตัวหลังก่อน ตัวหลังบวกตัวหลังได้เท่าไหร่
0 ลบ 0 ก็ได้ 0
0 บวกกันได้0อ่ะ1บวก2เท่าไหร่
ก็ได้3คือ3อย่างเดียวค่ะ
ไม่ใช่ ต้องคือ อันนี้คือบวกกัน ก็คือ0บวก0ได้0ใช่ไหม แล้วก็หลัก10บวกหลัก10ก็คือ2บวก3เท่าไหร่ ไอ้2บวก1เท่าไหร่
ก็ได้
มันก็คือเท่ากับดาหนูก็เท่ากับเป็นคำตอบดูซิไม่เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่
30
ใช่ อันนี้ก็คือหลักสิบบวกกันไงลูก
อ๋อ
เข้าใจไหมคะ เอาใหม่นะ อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งโอเค
เอา
ใจเย็นๆ เดี๋ยวมาม่าช่วยสอน
โอเค
อ่ะ 10บวก10ได้เท่าไหร่
เอา11
อ่ะ อีกรอบหนึ่งอ่ะ
ก็ทำผิด
10บวก10ได้เท่าไหร่
ตัวละ0ลบ0ก็ได้0 1
บวกลูกมันเป็นบวก
0บวก0ไม่มีค่าไม่ต้องลบ
อ่า
0 ถ้าเราต้องลบบวก1 1บวก1ก็ได้2ต่ออย่างเดียวค่ะ
ไม่ใช
ตอ่น20ผิด
หลักสิบบวกกันค่ะ อันนี้คือหลักสิบบวกกัน
อ๋อ 20
โอเคไหม
หนูผิด
เออ ไม่เป็นไร อันนี้ค่อยๆหนูอันนี้มันคือหลักสิบหนูต้องค่อยๆบวก โอเคไหม
โอเคจ้า
ลองลบดูได้ไหมลองลบดูได้ไหมถ้างั้นอ่ะ
ได้อยู่ค่ะ
อ่ะ แล้วก็เอา10ลบ10ได้เท่าไหร่ มี10ลบออก10เหลือเท่าไหร่
0
มีไหมลองกดดูสิ
อาไปอาไปไอ ไอ
มีไหม
นี้มือไอมือ
อ้าว เมื่อกี้แม่กดให้ก่อน10
0 0
ลบ 10เท่ากับ
นี้
เอา10ลบ10
เท่ากับ หนึ่งเดียว
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ให้เนเน่ด้วยนะคะ